ปราสาทตาเมือนธม มหาปราสาทบนสันเขาแห่งศรัทธา
Hang out, let's go.
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ Podcast Playlist สำหรับคนเดินทาง ที่จะพาท่านออกสำรวจดินแดนแห่งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์โบราณ ที่ซ่อนตัวอยู่ในผืนป่าอีสานใต้
ในพอดแคสต์นี้เราจะพาท่านขึ้นไปยังเทือกเขาพนมดงรัก ที่ชายแดนไทยกัมพูชา สู่โบราณสถานขอมที่ใหญ่ที่สุดในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กลุ่มปราสาทตาเมือน นั่นคือปราสาทตาเมือนธมค่ะ
ปราสาทตาเมือนธม หรือปราสาทตามานทุม ตั้งอยู่ที่ช่องเขาตาเมือน หรือช่องเขาตาเมียง ในเทือกเขาพนมดงรัก เขตบ้านหนองคันนาสามัคคี หมู่ 8 ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในอดีต ที่ใช้เชื่อมกันระหว่างเขมรต่ำกับเขมรสูง โดยมีถนนโบราณผ่านขึ้นเขา และตัดผ่านตัวปราสาทโดยตรง
ชื่อของปราสาทแห่งนี้มาจากคำว่าธมในภาษาเขมร ซึ่งแปลว่าใหญ่ ดังนั้น ปราสาทตาเมือนธมจึงหมายถึงปราสาทตาเมือนที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเพื่อนๆอย่าสับสนนะคะ เพราะมีปราสาทอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กันที่ชื่อปราสาทตาเมือนเฉยๆ แต่ก็จะเป็นคนละปราสาทกันนะคะ เพราะว่าในอดีตเคยมีการเปลี่ยนแปลงชื่อของปราสาททำให้ผู้คนมักเข้าใจผิด คิดว่าเป็นแห่งเดียวกันค่ะ
จุดเด่นของที่นี่คือ ตัวปราสาทประธานสร้างอยู่บนโขดหินธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่มีลักษณะเป็นสยัมภูศิวลึง หรือศิวลึงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นรูปเคารพสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ ลัทธิไสยวะ นิกาย ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนองค์มหาเทพปรากฏ ต้องบูชาและดูแลรักษา ชาวขอมในอดีตจึงเชื่อว่าพื้นที่แบบนี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระศิวะทำให้มีการก่อสร้างปราสาทหินแห่งนี้ขึ้น เพื่อใช้เป็นเทวสถานสำคัญ
ลักษณะโบราณสถานโดยรวมเป็นแบบศิลปะบาปวน ซึ่งเป็นศิลปะเขมรโบราณที่รุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 โดยมีลักษณะเฉพาะที่โดดเด่นในงานสถาปัตยกรรมและประติมากรรม
ปราสาทตาเมือนธมประกอบด้วยปรางประธานที่สร้างด้วยหินทราย มีอาคารบริวารอีกสองหลัง สร้างขนาบข้างด้วยศิลาแลง มีบรรณาลัยและระเบียงคด พร้อมกับสระน้ำทางด้านทิศเหนือ ซึ่งอาจใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา
บรรณาลัยคือหอสมุดหรือห้องเก็บรักษาคัมภีร์ทางศาสนา ส่วนระเบียงคดคือทางเดินที่มีหลังคาคลุมล้อมรอบสิ่งก่อสร้างที่เป็นประธานของวัดหรือศาสนสถาน
และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ โสมาสุทรหรือช่องทางน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งพบในปราสาทตาเมือนธมด้วยนะครับ เป็นท่อหินที่ใช้ระบายน้ำจากฐานโยนี ตามความเชื่อโบราณนั้น น้ำที่ผ่านโสมาสุทรถือเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช้ในพิธีกรรมเพื่อความเป็นสิริมงคล
สิ่งที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้พิเศษอีกอย่างคือ ทิศที่หันหน้าค่ะ เพราะส่วนใหญ่ปราสาทขอมจะหันไปทางทิศตะวันออก แต่ปราสาทตาเมือนธมกลับหันหน้าไปทางทิศใต้ ซึ่งนักวิชาการเชื่อว่าเป็นการตั้งใจให้หันรับกับถนนโบราณที่ตัดมาจากกัมพูชาตอนล่างโดยตรงเลยค่ะ
ปราสาทตาเมือนธมแห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2478 และปัจจุบันอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กลุ่มปราสาทตาเมือน ซึ่งประกอบด้วยปราสาทตาเมือนโต๊ดและปราสาทตาเมือนอีก2แห่งด้วยกัน
การเดินทางไปท่องเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธม เพื่อนๆควรจะต้องระมัดระวัง เพราะว่าบริเวณรอบปราสาทที่อยู่ติดแนวชายแดน ยังคงเป็นพื้นที่อ่อนไหว เราควรปฏิบัติตามข้อกำหนดของทางสถานที่อย่างเคร่งครัด และให้อยู่ในแนวเขตตามที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้เท่านั้น
ปราสาทตาเมือนธมไม่ได้เป็นแค่ศาสนสถานโบราณเท่านั้นนะครับ แต่ปราสาทแห่งนี้คือภาพสะท้อนของความเชื่อ ความศรัทธา และการเดินทางของอารยธรรมขอมโบราณ ที่เคยรุ่งเรืองบนเส้นทางข้ามขุนเขาแห่งนี้
สำหรับพิกัด GPS และลิงก์ที่เกี่ยวข้องกับปราสาทตาเมือนธม เราจะทำการจัดวางเอาไว้ให้ท่านอยู่ภายในรายละเอียดของพอดแคสต์นี้ด้วยค่ะ
ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมของปราสาทอื่นๆ อย่างเช่น ปราสาทตาเมือนโต๊ด ปราสาทตาเมือน ปราสาทตาควาย และปราสาทศรีขอรภูมิ เราจะจัดทำเป็นพอดแคสต์ที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละปราสาทมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันในโอกาสต่อไป
ซึ่งท่านสามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้ในพอดแคสต์ playlist สำหรับคนเดินทาง หรือจากลิงก์ที่เราจะนำมาวางไว้ให้ภายใน description ของพอดแคสต์นี้ค่ะ
ปราสาทตาเมือนธม มหาปราสาทบนสันเขาแห่งศรัทธา
ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟัง โปรดอย่าลืม กดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานของพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ